สวัสดีครับพี่น้องป้องปายนะครับแฟนเพจแฟนคลับหมูหันทุกคนครับมื้อนี้ผมกับบ่าวผู้ไทยคนขายงัวครับทุกคนครับ มื้อนี้นะครับผมสีผ้ามา เกษตรกรพารับความรู้จักกับสัตวบาลประจำฟาร์ม MTB วังม่วงนะครับว่าสมัยนี้ยุคสมัยนี้เขาเรียกว่าอะไรนะแจ็คหน้าฝน
ครับ
เกษตรกรหลายท่านก็เลี้ยงงัวอยู่ที่
ใช่ครับ
ฟาร์มของตัวเอง
ครับ
ก็มันจะมีปัญหามากมายนะครับที่เกิดจาก หน้าฝนใช่ไหมฮะ
สุขภาพวัวครับ
สุขภาพวัววันนี้ผมจะพามาแนะนำ หมอแจ็คครับเขาคือสัตวบาลเขาเรียกว่ามี
สวัสดีครับ
ชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศนะครับท่านรู้จักเขาดีๆนะครับ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็มาอยู่ที่ MTB หมอแจ็คครับ
ครับ
อันนี้ขอเป็นพิธีกรเลยนะ
ครับผม
หน้าฝนเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญ แล้วก็สิ่งที่เกษตรกรเป็นกังวลอยู่มันมีโรคอะไรบ้างครับแจ็คครับเล่าให้เกษตรกรฟังหน่อยครับ
ครับเอ่อคือในช่วงหน้าฝนนะครับ คือเกษตรกรหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคติดต่อ หรือว่าปัญหาของโรคสุขภาพวัวที่ที่ส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยมีความวิตกกังวลอะไรนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าในโรคที่หลักๆหลักๆของ
เออหลักๆเลยหลักๆหลักๆเลยมีกี่กี่โรค
ที่ส่งปัญหาให้กับฟาร์มของเราเนี่ยมีอยู่สามโรคที่เรามุ่งเน้นแล้วก็ป้องกันประมาณนี้ครับ
สามโรค จะแก้ปัญหายังไงครับ
ใช่ครับ
ลองลองเล่าดูโรคแรก
โรคแรกเนี่ยเป็นโรคคือไข้ขาแข็งหรือไข้สามวัน ครับ
คืออะไรครับไข้สามวัน
ไข้สามวันหรือไข้ขาแข็งเนี่ยเป็นเป็นโรคที่ค่อนข้างไม่อันตรายมากถ้าเรารู้ก่อนนะครับแต่ถ้ามันจะอันตรายมากถ้าเรารู้ทีหลังแล้วเกิดการลุกลามเชื้อขึ้นสู่สมองเนี่ยอันนี้คือรักษาไม่ได้เลย
อ่า อืม โอ
ครับ
้
คือไข้สามวันเนี่ยเป็นไข้ที่ เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็ทำลาย ส่วนของสมองได้เร็วมากนะครับไข้สามวันเนี่ย อาการเบื้องต้นเนี่ยนะครับคือผอม ซึมไม่กินอาหารแล้วก็มีไข้สูงสูงสุดถึงสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสเลย
โอ้สี่สิบเอ็ดองศาเลย
ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสังเกตในโรคนี้เนี่ยคือในฝูงวัวเนี่ยวัวตัวหนึ่งเนี่ยเกิดการผิดปกติ ทุกๆวันเนี่ยเขากินหญ้าเขากินอาหารได้ปกติแต่มาวันหนึ่งหรือเช้ามาที่ที่เกษตรกรเนี่ยเดินดูวัวของตัวเองเนี่ยปรากฏว่าวัวตัวนี้นอนลงแล้วก็ไม่กินอาหารเลยแล้วก็รู้สึกว่ามันซึมขึ้นเนี่ยก็ควรที่จะเช็คเบื้องต้นเรื่องของการวัดไข้ก่อนที่เกษตรกรสามารถทำได้ก่อนนะครับก็คือเรื่องของการวัดไข้
อ่า ต้องวัดไข้ก่อน
ว่ามีไข้สูงไหมครับแล้วก็การเช็ค
อ่า อ่า
รอยโรคต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของเยื่อเมือกซีดลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับคือ
ดูดูเดี๋ยวดูภายนอกคืออาการมันจะซึมๆก่อนใช่ไหม
อ่ามันจะซึมรู้สึกว่าวันนี้ปกติเมื่อวานมันกินหญ้าเยอะมากแต่พอมาวันนี้เช้ามารู้สึกมันนอนเยอะขึ้น
อ่า เกษตรกรควรทำ
เกษตรกรควรจะอันดับแรกเลยคือหนึ่งวัดไข้ก่อน
อ่า
ทีนี้เนี่ยการวัดไข้เนี่ยก็ก็ควรจะใช้ของวัดไข้ที่เป็นระบบสากลคือเอาประหลอดเขาจิ้มไปในตูดมันเลยง่ายๆซื้อประหลอดในร้านขายยาทั่วไปนะครับวัดไข้คือจิ้มเข้าไปในตูดเลยขึ้นเกินกว่าสามสิบแปดองศาหรือสามสิบเก้าองศาสี่สิบองศานี่คือมีไข้แล้ว
อ่า เออ
เราก็ให้ยาเบื้องต้นให้ยาลดไข้ไปก่อนเลย อันนั้นครับคือคือเบื้องต้นเลยเราฉีดได้สามารถเราฉีดยาได้เองเนี่ยก็ฉีดยาลดไข้ไปก่อนนะครับแต่ทีนี้พอฉีดไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอ่ามันมันดีขึ้นก็ตามยาไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าไม่ดีขึ้นหรือว่าหนักเกินกว่าที่เราจะสามารถวินิจฉัยได้ก็ตามสัตวแพทย์เข้ามาดูได้ทันทีครับเพราะว่ามันจะได้ลดอัตราการสูญเสียของวัวลงครับ
นี่เป็นความรู้จริงๆนะอันนี้เพียงข้อแรกนะ
ใช่ครับ ข้อแรกครับ
ฟังให้จบนะครับมันมีอยู่สามข้อหลักๆใช่ไหมครับหมูหันอ่าข้อสอง
ครับ ข้อสองเนี่ยจะลง รายละเอียด <laughs> ลึกเกินไปกว่านี้ครับ ก็คือมันมันจะมีการตรวจสอบของโรคค่อนข้างยากกว่านี้นิดนึงแต่ก็ถ้าเกิดว่าเกษตรกรเนี่ยพอจะมีพื้นฐานความรู้อยู่อยู่เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการการจัดการโรคครับนั่นก็คือโรคที่สองนั่นก็คือโรค ไข้เห็บที่เรารู้จักกันครับไข้เห็บไข้เห็บเนี่ยพาหะนำเชื้อของมันก็คือเห็บเหลือบลิ้นไร
อ๋อ
<coughs> แมลงดูดเลือดทุกชนิดนะครับหมายความว่ามันมีเชื้อ <coughs> อยู่แล้วแล้วแมลงเนี่ย มากัดวัวของเรา ทำให้เชื้อเนี่ยเข้าสู่ เม็ดเลือดแดงแล้วก็กระจายสู่ทั่วร่างกายทีนี้ ไข้เห็บเนี่ยมันจะต่างจากไข้ขาคือ หนึ่งเยื่อเมือกทุกเยื่อเมือกจะซีดหมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเปลือกตานะครับแล้วก็บริเวณเปิดอวัยวะเพศดูแล้วคือมันซีดอันนี้คือสังเกตได้เลยว่าอาจจะเป็นไข้เห็บ แต่ถ้าลึกลงไปอีกเรารักษาเบื้องต้นไม่ได้ก็คือให้สัตวแพทย์มาเจาะเลือดแล้วส่งเลือดตรวจครับ
เออ
ว่ามันติดเชื้อไข้เห็บเนี่ยในในเชื้อกลุ่มไหนแล้วเราจะได้ให้สัตวแพทย์เนี่ยจัดยาได้ถูกต้องครับคือ
มันร้ายแรงขนาดไหนอ่ะมาจาก
ไข้เห็บเนี่ยร้ายแรงมากๆตรงที่หนึ่งมันสามารถแพร่แพร่โรคได้ไวมากหมายความว่าจากแมลงดูดเลือดมากัดตัวที่เป็นเนี่ยนะครับแล้วก็ไปกัดอีกตัวหนึ่งเนี่ย
โอ้สามารถแพร่เชื้อได้เหรอ
มันก็จะติดติดกันได้ใช่ครับแล้วมันก็
ติดกันได้เหรอโอ้อันตรายมากเลยนี่
มันก็ถ้าเกิดว่าเราวางยาหรือให้ยาไม่ถูกต้องเนี่ยมันก็จะไม่สามารถฆ่าเชื้อที่อยู่ได้เพราะฉะนั้นอยากให้ตรวจเลือดก่อนที่จะรักษาหรือคือ สามสัตวแพทย์ในพื้นที่หรือสัตวบาลในพื้นที่ที่เขาพอมี พื้นฐานความรู้มารักษาก็ได้เร็วอัตราการรอดก็สูงขึ้นครับ
โอ้โหนี่คือความรู้จริงๆนะครับนี่คือความรู้จริงๆครับแฟนเพจหมูหันเกษตรกรทุกคนครับมันมีอีกข้อหนึ่งใช่ไหมฮะที่ที่ควรป้องกัน
ใช่ครับ ครับ ก็คือเรื่องของการพ่นยาฆ่าแมลงครับการพ่นยาฆ่าเชื้อ
เออ
คือในหน้าฝนเนี่ยเราควรจะพ่นให้บ่อยขึ้นอาจจะทุกๆหนึ่งเดือนพ่นยาฆ่าเชื้อครับแล้วสลับแบบทุกๆสามเดือนพ่นยาฆ่าแมลงครับ
อืมอืม
ครับยาฆ่าแมลงในที่นี้เป็นยาฆ่าแมลงที่ใช้ในเกี่ยวกับปศุสัตว์นะครับไม่ใช่ยาฆ่าแมลงพ่นยาฆ่าหญ้าทั่วไปนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเป็นยาฆ่าแมลงในกลุ่มที่สามารถใช้ในในในสัตว์ได้ในคอกสัตว์ได้นะครับกลุ่มพวกอะมิทาสพวกอะไรต่างๆเราก็สามารถพ่นได้ไม่ใช่ยาฆ่าแมลงที่พ่นยาทั่วไปนะครับไม่ได้นะอย่างนี้
อืม จดไว้เลยนะครับใครที่ดูใครที่ดูอยู่จดไว้เลยนะครับบันทึกไว้เลยนะครับว่า
ครับ <laughs> ครับ
ปัญหาที่จะเกิดกับฟาร์มเกิดจากวัวของเรานะครับหมอแจ็คกำลังพากันแก้ปัญหาพาเกษตรกรแก้ปัญหาอยู่เรื่องนี้
ครับ
โรคที่สาม
โรคที่สามเนี่ยก็คือเป็นโรคติดต่อที่สร้างความสูญเสียหรือสร้างปัญหาให้กับฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อวัวนมได้รุนแรงและเร็วที่สุดนั่นก็คือ เอฟ เอ็ม ดี ครับ Foot and Mouth Disease หรือโรคปากเท้าเปื่อยนั่นเองครับ
อ่าลูกหลักครับเปื่อย
ปศุสัตว์เนี่ยปศุสัตว์ทุกพื้นที่ทั่วในประเทศไทยเนี่ยเขาพยายามที่จะให้เกษตรกรเนี่ยฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยไม่ว่าจะเป็น Type A Type O Type O Asia นะคือเราพยายามฉีดฟาร์มไหนที่ไม่ได้ฉีดเนี่ยก็มีกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรค เอฟ เอ็ม ดี ได้ครับ เพราะนั้นโรค เอฟ เอ็ม ดี เนี่ย มัน รุนแรงถ้าเป็นทีหนึ่งนะครับมันมันติดต่อโรค ได้ไวมากๆ และเป็นเชื้อไวรัสที่ที่รุนแรงสำหรับ วัวเนื้อและวัวนมนะครับ ก็คือถ้าเป็นเนี่ย รักษายากมากครับ แล้วก็สร้างความสูญเสียให้เกษตรกรมาเยอะพอสมควรสำหรับโรคนี้
อ๋อ อ๋อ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 
คำแนะนำเนี่ยก็คืออยากให้อย่างที่บอกนะครับ คือมีการพ่นยาฆ่าแมลงหรือพ่นยาฆ่าเชื้อบ่อยๆครับ แล้วก็เรื่องของวัคซีนนะครับ พยายามทำอย่าให้ขาด คือถ้าประกาศเป็นโรคเขตติดต่อแล้วเนี่ยควรจะทำวัคซีนให้ครบ
อ๋อ
ครับอย่างอย่างฟาร์มเราเนี่ยเราปูพื้นฐานโรค
อืม
เอฟ เอ็ม ดี เนี่ยเราค่อนข้างกลัวในเรื่องนี้มากแล้วคือเราก็จะพยายามทำวัคซีนให้ไม่ขาดเลยครับ
อืม แล้วฟาร์ม MTB เนี่ย ได้รับมาตรฐานอะไรนะ
ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี ครับ
อ๋อทำไมถึงได้รับมาตรฐานอันนี้เราต้องเล่าให้เกษตรกรฟังก่อนเราเราต้องทำยังไงบ้างกับฟาร์มของเรา
คือฟาร์ม ฟาร์มเราเนี่ยนะครับคือ
เน้นอะไรอืม
เน้นการหนึ่งการป้องกันโรคนะครับสองเรื่องของการควบคุมการเข้าออกภายในฟาร์มหมายความว่า
อืม อืม
คนนอกที่เข้ามาก็คือมีมีที่จอดรถมีอะไรแล้วแล้วก็มีระบบการฆ่าเชื้อที่ค่อนข้างเราวางแผนไว้เป็นระบบ
อ๋อ
สมควรครับ
นี่แหละครับคือความรู้ที่จะ MTB ส่งต่อส่งมอบให้กับเกษตรกรที่ดู คลิปของหมูหันอยู่แต่กับหมอแจ็คดีดีกีไม่ธรรมดานะครับได้ยินข่าวว่าเคยดูแลวัวเป็นสามสี่ร้อยตัวฮะ
ครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่ที่เคยเคยได้ได้เข้ามาร่วมใน
อ่า
MTB เนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็ คุมฟาร์มที่เป็นฟาร์มวัวนมนะครับระดับเลี้ยงระดับพันกว่าตัว
โอ้โหอย่างนั้นเลยนะแต่พันกว่าตัวนี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับเกษตรกรครับฝากด้วยนะครับนี่คือ
ใช่ใช่ครับพันกว่าตัวครับ
MTB วังม่วงอันนี้คือหมอแจ็คสุดหล่อนะครับนะครับ โสดหรือเปล่าเอาไม่โสดแล้วอ่าโสด
โสดครับ
<laughs> โอเคคลิปนี้ก็ได้ให้ความรู้เกษตรกรแล้วนะครับก็ฝากติดตาม MTB วังม่วงหรือว่าใครอยากนะก็พิมพ์ว่า MTB เป็นภาษาไทยก็จะขึ้นเลยนะครับโอเคครับหมูหัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ